งไหมร้อนนะร้อนนะอาดสิว่าเ,าเดี๋ยวเอาพลามลูกก,ก็เอาปลาสลิดเอาปลาสลิดไหมลูกปลาทอดไหมเดี๋ยวมาให้แป๊บนะึงเอาจ้ออันนี้นะอันนี้ของยายนะนี่ของยายนี่นะนี่นะนนะอยู่ตรงนี้นะ เาเขียนอะไรอ่ะเท่าไรเท่าไรหนึ่งพันนะเจ็บไหมไม่เจ็บยี่สิบวินาทีมีอะไรอ่ะอืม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 เอาเกี่ยนให้ซิ่ง มันดีเขียนสามมือรดอกเจ้าบึ้งบึ้งบึ้บึ้งอ้ยเมียบบอเรียบบเมียบเียยบัไม่ไเรียบล้อยอ้าวอยู่ตรงนี้นีเรียบร้อยใครทำยังกันลูก มาจ้อน้าามนอา่นี่นี่ครัช่วยดีตัดเลี้ยงขึ้นพ่อจ๋าหวานเดียวครัาช่วยด้วยจราตัวช่วยแกเล้วก็ขี่ฟ้อมเลี้องกูเลยเป็นตัวแทนเป็นผู้เฝ้าเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่นีอไปนั่งดีๆจะเลี้ยงกับน้าอาร์ตนี่แหละน้าอาร์ตบอกไม่เฉย

โอ้ยเม่สีได้ลงไล่แล้วผุนแบกเหมือไรกอไล่กแบบเหมือจะไล่ไประบอนกันแบกดํำปุ๊บปื้ยยูนว่าเห็นคนล้ววง้เอาว้างไปยูซือว่าเบาเขากับบึ้งเจ้าอยู่ไสกันเงอยู่ขาเจ้ากับจอดนิดหน่อยเลยเด็กเขาเนนึงคุณย้ายย้ายนน่อยากเห็นเล็หน่อยเห็นว่านี่สงสัยสีน้อนก้อนของแต่งสีได้ไปเที่ยวพี่น้องมายามหมด นอนตื่นมาสามปั๊บเที่ยงเหรอเรียงเลยมาดูลิงมาดูลิงดิว้ยเรียงว้ายเงมานั่งดูลิงดิไอ้บอกคุณยายก่อนบอกคุณยายก่อนปิดไลค์ก่อนนะคุณยายแบตหมดนีหมัน่ยังไงหัวยืดหัวโอ้โอ้เนี่ยใครให้ช่วยเหรให้ใครช่วยเดีเรียกก่อนเรียกสองคนนั้นใครใครช่วยให้ใครช่วยเรียกแม่กับพ่อให้ใครช่วย เออช่วยหน่อยนี่ช่วยหน่อยนี่ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย <S hã> ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยจ๋าจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าหรืพี่น้องเก็หน่าอัดมีความอะไรมีพ่อมีแม่เนาะสิเหล่าม้าเจ้าม้าม้าหิ้มม้าไข่แต่แก่แก่ยังไหนอุ้มกูนะกูนะกูนะใครนำ อาชีพจ๋าทำเหรอลูกบอกใครอาชีพจ๋าอาชีพจ๋าทำมีแต่คนทำมีแต่คนทำพี่พลอยเนาะ